นี่แก ช่วยชีวิตฉันไว้อย่างนั้นเหรอ แก ทำได้ดีมาก
ลุยกันเลย
นี่เขาช่วยเหลือพวกเราจริงอย่างนั้นเหรอนี่ สวรรค์มิวแทนระวัง เอาไปกินย่า นายเจ๋งสุดโคตรเลยว่ะเพื่อน เขาทำอะไรตกไว้เนี่ยนี่อะไรเนี่ย นี่มัน หน่วยสวัสดอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาเคยเป็นมนุษย์ อะไรกันเนี่ย ดีเจสกิบิดี้ เขาใช้ลำโพงเป็นด้วยเหรอ สุดยอดเลย อ๋อใครเป็นคนยิงอ่ะ เฮ้ย อยากมันคนเดียวเลยสินะ ปืนแค่นั้นทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย ย่ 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 ไม่เป็นอะไรนะล็อกเลเซอร์ ฉันไม่ได้เป็นอะไรนะเฟส นายปกป้องทุกคนได้ดีแล้วล่ะแต่หน้าที่นี้ฉันจะปกป้องเองเข้ามาเลย ไอ้ผู้ลุกลอนย่อ ย่อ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 ย่ อย่าบอกนะว่าใช่แล้วกองทัพมาแล้ว กำลังสนับสนุนมาแล้วเหรอ
ไงเราพี่ใหญ่ฉันมั่นไหมเอานี่ไปอีก
คาเมล่าวูแมน
เป็นไงบ้างพี่ใหญ่พวกเราอัปเกรดมาสุดยอดแล้ว
เยี่ยม
คาเมล่าวูแมน
รวมกันเป็นหนึ่ง จนถึงวันสุดท้าย
เธอคงคิดแบบนั้นสินะ งั้นก็ได้ รวมกันเป็นหนึ่งจนถึงวันสุดท้ายเข้าใจแล้ว